ไปที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ เกิดเหตุเพื่อนบ้านคุ้มคลั่งนะคะ ถือปืนเข้ามายิงในอู่ซ่อมรถ หลังจากนั้นไม่พอเข้ามาทุบรถที่เขาจอดซ่อมอยู่เสียหายไปอีกสี่คัน คาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเข้าใจผิด คิดว่าคนในอู่ซ่อมรถเป็นคนไปแจ้งตำรวจมาจับค่ะ มีเพื่อนบ้านแบบนี้ก็ไม่ไหวนะคะ ไม่รู้ไปคุ้มคลั่งอะไรมา ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพชายคนหนึ่งก่อเหตุบุกเข้ามาที่อู่ซ่อมรถในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ในคลิปจะเห็นว่าชายคนนี้ยิงปืนเข้ามาในอู่ แล้วยังเข้ามาทุบทำลายรถที่อยู่ภายในอู่ ลูกค้าเนี่ยก็เอามาจอดซ่อมไว้เสียหายไปถึงสี่คันค่ะ ทางภรรยาของเจ้าของอู่ซ่อมรถเนี่ยเล่าแบบนี้บอกส่วนตัวเธอนะ ไม่เคยรู้จักกับผู้ก่อเหตุมาก่อน แต่เธอมักจะได้ยินเสียงปืนภายในบ้านของผู้ก่อเหตุได้ยินเป็นประจำค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเวลากลางคืน กลางคืนได้ยินละโปงปางโปงปางสี่ห้านัดต่อมา ได้ยินวันที่ แปด เมษายน อู่ซ่อมรถเนี่ยไม่ได้เปิด เนื่องจากไปทำธุระแล้วกลับมาที่อู่ แต่ปรากฏว่าเธอสังเกตเห็นความเสียหายค่ะ บนหลังคาของอู่ซ่อมรถมีร่องรอยเป็นรู หกถึงเจ็ด จุด
อืม
คาดว่าน่าจะเกิดจากกระสุนปืนค่ะ หลังจากนั้นเธอบอกว่าเธอเห็น รถตำรวจเนี่ยถอยเข้ามาในซอย แล้วก็มีการจับกุมตัวผู้ก่อเหตุ
ครับ
แต่เมื่อตำรวจปล่อยตัวผู้ก่อเหตุมา ผู้ก่อเหตุเนี่ยบุกมาที่อู่ของเธอค่ะ แล้วมาตะโกนถามหาสามีของเธอ ทุบกระจกจนแตก ทำลายรถของลูกค้าที่เขามาจอดซ่อม ลูกชายของตนก็เลยโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจ ก่อนที่ตำรวจสภ.เมืองสุรินทร์จะเข้ามาตรวจสอบในพื้นที่ แล้วพาไปแจ้งความที่โรงพัก ก่อนตำรวจจะเข้ามาคุมตัวผู้ก่อเหตุค่ะ
คิดว่าเราแจ้งความเขาหรือเปล่าที่ตำรวจมาจับเขาเมื่อเมื่อวันก่อนน่ะ
คือมาจับเพราะว่าเขายิงปืน
ยิงปืนใช่ค่ะ
อ่าแต่นี่ยิงเข้ามาที่หลังคาร้านเรานี่
ดังคาราเราตอนนั้นป้ายังไม่ได้สังเกตนะป้ายังไม่รู้ตอนที่ตำรวจจับตอนตำรวจมาจับ
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่าเราคือเรามารู้ทีหลังว่าเขายิงปืน
อย่าพอหลังจากตำรวจมาจับแล้วป้าก็มาสังเกตมาเงยดูอย่างนี้ถึงได้รู้
อืม
ว่าว่าบ้านเราก็โดนเนี่ย
อืม
แต่แต่ส่วนนั้นป้าไม่ได้แจ้งความแต่เขาเหมือนเขาจะ
อืม
เชื่อว่าเราเป็นคนแจ้ง
ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวค่ะรู้แค่ว่านายคนนี้คือเพื่อนบ้าน
อืม
แต่คงเข้าใจผิดคิดว่าคนจากอู่ซ่อมรถเนี่ยเป็นคนไปแจ้งตำรวจมาจับ ทางด้านพันตำรวจเอกวีรพันธ์ ณ ลำปาง ผู้กำกับการสภ.เมืองสุรินทร์ล่าสุดนำตัวผู้ก่อเหตุไปฝากขังศาลจังหวัดสุรินทร์แล้วนะคะ ขณะที่ทางคุณพ่อคุณแม่ของผู้ก่อเหตุ ล่าสุดมาประกันตัวไปแล้วค่ะ แล้วก็พาผู้ก่อเหตุไปรักษาอาการป่วยทางจิตเวชที่กรุงเทพค่ะ
ครับ
นี่ถ้าเกิดคุณผู้ชมหรือว่าคนใกล้ตัวเรามีใครป่วยเนี่ยเป็นจิตเวชเนี่ยต้องพาเขาไปรักษา
อืม
และต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะบางทีด้วยอาการป่วยอาจจะทำให้เขาคุ้มคลั่งขึ้นมาได้ค่ะ
ครับ อืมครับหวังว่าจะบำบัดแล้วก็ดีขึ้นแล้วก็หายในเร็ววันนะเพราะว่าโอ้โหจับไปแล้วครั้งหนึ่งสักพักปล่อยตัวออกมาแล้วมาก่อเหตุอีกอ่ะดีไม่มีใครบาดเจ็บ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับ